ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน นะเป็นสอนให้ละความชั่วสอนให้ทำความดีสอนให้พ้นทุกข์งานอย่างนั้นละศาสนา นี่เพราะ ดีศาสนาไม่ดีอย่างนั้นศาสนาที่ไหนไม่ดี อะไรเป็นศาสนา จะอยู่ที่ไหนศาสนา หรือฟ้าอากาศเป็นศาสนา หรือต้นไม้ภูเขาเรากอเป็นศาสนา หรือบ้านเมืองถนนหนทางเป็นศาสนาแน่ หรือว่าเมลุกุติศาลาลงธรรมโบสถ์วิหารเป็นศาสนา ศาสนาคำสั่งสอนสอนอะไรเล่า สอนกายสอนวาจาใจของคน นะ สอนกายสอนวาจาใจของคนรวมแล้วก็กายวาจาใจนี้เป็นพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อื่นเป็นพุทธศาสนาท่านบัญญัติเป็นตัวนี้ธรรมวินัย 84,000 มาธรรมขันธ์ท่านบัญญัติตรงนี้ สอนไปในกายวาจาใจให้ละความชั่ว ความชั่วมีอยู่ที่กายที่วาจาใจของคน นะไม่ใช่อื่นมันชั่วสอนละความชั่วสอนละเพื่อใดกลัวเราทุกข์กลัวเรายากกลัวลำบากลำคาญกลัวเราอดเราจนกลัวเราตกทุกข์ได้ยากนะ คนสอนให้ละความชั่วเท่านั้น นะไม่ใช่อื่นชั่วฟ้าอากาศมันไม่ได้ชั่วอะไร ใจคนที่มันทุกข์มันยากใจคนที่ไม่ดีอันละมันชั่วนี่ตรงนั้น นะผมสอนกายสอนใจคนทำคุณงามความดี นะไม่ใช่อื่นดี ไม่ใช่ฟ้าอากาศดีต้นไม้ภูเขาเราก็ใจคนนั้นได้ดี เมื่อใจคนดีแล้วมันก็มีความสุขความเจริญ นะมันสอนให้มีความสุขสอนให้มีความเจริญ นี่ศาสนาเป็นอย่างนี้คนว่า จะทำลายศาสนาเฮ้ย ทำลายหัวมันทำลายศาสนาทำลายอะไร เนาะว่าไง เขาว่าคนด่าศาสนาต้ม ทุ่งสนามหลวงด่าทุกวันโอ้ มันไปด่าเสียทุ่งสนามหลวงศาสนาทุ่งสนามหลวงมันจะไปด่ามันด่าหัวมันนั่นเองล่ะด่าไปด่ามาแล้วเป็นที่สู้กินตัวลงรู้มันสร้างบาปสร้างกรรมมาปล่อย ใครก็รังเกียจแล้วมันปากไม่ดีพูดไม่ดีว่าไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ นะ คนรักษากายวาจาใจเรียบร้อย อันนั้นกายก็ไม่วาจามันก็เรียบร้อยไม่เรียบร้อยก็พูดอย่างนั้นว่าไง เนี่ย กายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อย เนี่ยเราก็ต้องการอย่างนั้นคนเราทั้งหลายใจเรียบร้อยนะ สอน อย่างนี้นะยังเราใจดีทุกคนหรือยัง นะมันไม่ดีตรงไหนเล่า ถึงแก้ไขนี่ตัวแก้มันลองกลับแก้ มาแก้แต่ต้นเนี่ย ตายเป็นตัวแก้มันทำอะไรไม่ได้เด้ ตาโลโตไล่แก้อะไรแล้ว แน่มีแต่แก้เสริมแก้มันแก้ไม่ได้ที่ เรานี่มาแก้ด้วยนี้นะ ตามันโลโตมันลายแล้วมันแก้ไม่ได้เด้แก้ นะรีบแก้แต่ต้น นะ อย่าถึงติดตาโลโตลายเนี่ย มันสอนคนดอกไม่แก้ดอก พอมันซักมันมายุดแก้ ว่าเนี่ยหรือว่าไงอ่ะน้อง ให้แก้ เบิดสิ่งไม่ดี ไหนยังนี่ต่อไปว่าไงอ่ะ นี่แหละคุณสอนตรงนี้ ดีแล้ววันนี้ใจดียัง แน่มันขึ้นไม่ดีเพราะว่า มันไม่ดีเป็นทุกข์ไหมล่ะ นะ แต่ไม่ดีเป็นทุกข์ไหมล่ะ แน่ใจดีเป็นสุขไหมล่ะ แน่ก็ดูสิ โอ้ตรงนี้ ดูอะไรที่อื่น คนละหานั่นดีนี่ดี หาไม่เจอหรอกใจแล้วมันสงบ เรียนกับ เรียนไปนอกมันก็ไม่ได้โอปนยิโกน้อมเข้ามา เห็นธรรม เป็นเรียนธรรม เรียนไหนล่ะ เรียนกายของเราเรียนวาจาใจของเราดูกายดูวาจาใจของเรา เมื่อไปได้เห็นสังขารร่างกายเราแล้ว นั่นแหละผู้นั้นเห็นธรรม นะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า